วัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ร้าน TPD Shop นะครับผมจะพามาดูไฟสปอตไลท์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น LED 16 หลอดนะครับนี่ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ไฟ 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวจะมีขาจับมาให้นะครับ จะมีแถมไปให้นะครับ พร้อมน็อตนะครับ ตัวนี้จะมีสีสีนะครับ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน สีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test กับตรงที่มันมืดด้านหน้านะครับว่ามันสว่างประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อไฟกันนะครับ เดี๋ยวจะทำการเสียบขั้วบวกนะครับ นี่ ความสว่างนะครับ อันนี้คือบังไฟอยู่นะครับ ดูนะฮะ ค่อนข้างสว่างนะครับ นี่นะครับ คือแสบตาเลยนะครับ นี่ฮะดูความสว่างนะครับ อันนี้สีขาวนะครับ LED 16 หลอดนะครับผม นะครับ ถือว่าสว่างมากๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม ตัวนี้หน้าหลอดจะทึบกว่าหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเสียบไฟกันนะครับ โอเค นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ นะฮะดูความเข้มของแสงนะครับ โฟกัสสักครู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองบังนิดนึงโอเคมือออกนะฮะ ถือว่าเข้มเลยนะครับความเข้มแสง นี่นะครับ สวยงามคมชัดนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปสักประมาณ9 เมตรดูนะครับ แสงสว่างชัดเจนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปนะครับ ตัวต่อมานะครับตัวนี้เป็นไฟสีเหลืองนะครับออกไปทางส้มเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบไฟดูนะครับ เดี๋ยวนะฮะ โอเค นะครับสีแจ่มสีสดนะครับนี่ ดูไฟข้างหน้าก่อนนะครับ เข้มเลยนะครับอันนี้บังออกนะครับเข้มนะครับ โอ้โหชัดเจนนะครับ อันนี้ระยะ6เมตรนะครับ เดี๋ยวอีกสัก3เมตร9เมตร นะครับโอ้โหสว่างจ้านะครับผม เดี๋ยวมาดูสีสุดท้ายนะครับผม สีสุดท้ายนะครับจะเป็นสีแดงนะครับ ตัวกรอบเขาจะเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาเสียบไฟดูนะครับผม นี่นะครับ แสงก็เข้มนะครับแต่ไม่ถึงสว่างมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระยะเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ สว่างแสบตาเลยนะครับ นะฮะ ระยะ9เมตรนะครับนี่ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวไฟนะครับผม ใครชอบสีไหนสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ1คู่180 บาทนะครับส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับผม ใช้ไฟ12 โวลต์นะครับ